ต้อนรับคุณเข้าสู่ The Bucket List ครับ วันนี้ผมจะพาคุณนะครับไปเยือนเมือง Zermatt ครับ Cafe Village นะครับที่เป็นที่ตั้งของภูเขาที่ดังมากๆใน Switzerland นั่นก็คือ Matterhorn นั่นเองครับ ในหนึ่งปีนะครับจะมีคนถ่ายรูปกับภูเขานี้มากกว่า ร้อย ล้านรูปนะฮะ มาดูกันว่าใน Zermatt นะครับจะมีอะไรให้เราได้ทำให้เราได้เที่ยวกันบ้างใน The Bucket List วันนี้ครับ เช้าวันใหม่ครับตื่นมาด้วยความสดใสครับได้เวลาแล้วที่เราจะโบกมือลาเมืองลูเซิร์นครับเราจะจับรถไฟนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่ Zermatt ครับแต่ว่าจะไปยังไงต้องมาติดตามพร้อมๆกันครับ
และตอนนี้นะครับเราจะไปกันอีกหนึ่งเมืองครับก็คือเมืองยอดฮิตของคนไทยครับนั่นก็คือเมือง Zermatt นั่นเองครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมไปเมืองนี้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับแต่ไม่เคยได้เห็นยอดเขา Matterhorn แบบเต็มๆสักทีนะดูซิว่าคราวนี้โชคจะเข้าข้างผมหรือเปล่านะครับเราจะไปด้วยขบวนนี้เลยครับนี่เลย เอส บี บี นะฮะจากลูเซิร์นนะครับเราจะไปต่อกันที่เบิร์นก่อนนะครับจากเบิร์นต่อไปวิปนะครับแล้วจากวิปแล้วค่อยต่อไป Zermatt นะครับสามต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนครับกับการต่อรถไฟที่ Switzerland ครับ สำหรับขบวนเราก็เป็นชั้นหนึ่งนะครับวิธีดูง่ายๆครับชั้นหนึ่งนี่ครับเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยคือชั้นหนึ่งนะฮะ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับที่นั่งมันก็แตกต่างกันนิดเดียวนะครับไม่ได้แตกต่างกันเยอะครับแต่แตกต่างกันที่ปริมาณคนแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเองครับนี่ฮะเขาจะมีนี่ด้วยห้องน้ำนะครับมีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะครับมีห้องน้ำคนพิการด้วยนะครับอ่ะผมเปิดให้ดูก็ได้ ประมาณนี้เลยนะครับมีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กนะครับมีชักโครกมีอะไรเงี้ยพอคุณเข้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะล้างอัตโนมัติเลยนะฮะอันนี้ ครับ โอเค ห้องโดยสารชั้นหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองตอนแบบนี้ครับสองกับหนึ่งนะครับสองกับหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถนั่งได้นะครับมี มีโต๊ะนะครับมีโต๊ะมีถังขยะนะมีถังขยะมีโต๊ะนะครับ เอาทำงานทำงานได้นะฮะ มีที่ชาร์จแบตนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีชั้นสองอีกนะฮะมีเดินขึ้นได้สองชั้นนะครับชั้นสองในที่นี้คือชั้นสองที่ต้องเดินขึ้นบันไดนะไม่ใช่รถไฟชั้นสองนะครับอ่ะขึ้นมา และที่ชั้นบนของรถไฟชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีบริเวณแบบนี้ครับเอาไว้ให้เรานั่งชิลนั่งคุยนั่งทำงานนั่งประชุมกันได้นะครับแล้วก็ตอนเช้าวิถีชีวิตของคนสวิสครับก็จะนั่งรถไฟไปทำงานอาจจะอยู่เมืองนี้ไปทำงานเมืองนี้ใกล้ๆนะครับก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะครับตอนเช้าผมก็จะเห็นคนเนี่ยเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาทำงานกันเต็มไปหมดเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่ Zermatt นะครับเราจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครับเราจะออกประมาณเก้าโมงนะครับแล้วก็จะไปถึงประมาณเที่ยงสิบห้านาทีนะครับดูซิว่าเราจะต่อรถไฟกันยังไงต่อยากต่อง่ายติดตามกันได้เลยครับ คนจะต้องมาเปลี่ยนรถไฟกันนะครับ แต่เราเนี่ยมาแบบตัวเบาๆฮะสบายครับ เพราะว่าเราใช้บริการ door to door นะครับของ Swiss Travel System นะครับ เราก็มาเที่ยวแบบตัวเบาๆได้แบบนี้เลยนะฮะ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ต่อแรกครับเรียบร้อยฮะ จากลูเซิร์นมาต่อที่เบิร์นนะครับ แล้วก็มาขบวนนี้ครับ ถ้าถามว่าเบิร์นมีอะไรบ้างนะครับ เบิร์นนี้นอกจากจะเป็นเมืองหลวงแล้วนะครับ ยังมีบ่อหมีให้ได้ชมกันด้วยนะครับ แต่ว่า เจ็ดนาทีเราก็คงพาคุณไปชมไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ หนึ่งหอบครับ <laughs> ขบวนนี้ครับก็จะเป็น ไอ ซี แปด นะครับคำว่า ไอ ซี ก็คือขบวนด่วนนะครับ ก็จะจอดเฉพาะสถานีสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไปทางทูนนะครับสเปียนแล้วก็วิฟนะครับ แล้วก็บลิกนะฮะเราซึ่งเราก็จะไปเปลี่ยนที่วิฟนะครับ เป็นอีกขบวนหนึ่งก่อนที่จะเข้า Zermatt นั่นเองครับ และตอนนี้นะครับเราขึ้นขบวนที่ สาม แล้วเรียบร้อยนะครับ เราเปลี่ยนจากจากเบิร์นนะครับมาที่วิฟนะครับมาที่ขบวนนี้ครับ Matterhorn Gotthard Bahn นะครับซึ่ง คำว่า Matterhorn นะครับ Bahn เนี่ยมันก็คือรถไฟที่จะเข้า Zermatt นั่นเองนะครับรถไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็น panoramic view นะครับคล้ายๆกับขบวนที่ชื่อว่า Glacier Express นะครับซึ่งเราจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนนะตอนนี้เนี่ยเรากำลังนั่งรถนะครับจากวิฟนะครับเพื่อเข้าสู่ Zermatt ซึ่งเป็น Car Free Village นะครับ Zermatt เนี่ยจะไม่สามารถขับรถเข้าไปได้ครับยังไงก็ต้องนั่งรถไฟเข้าไป ไม่ว่าคุณจะมากับทัวร์หรือมาเองนะครับถ้าคุณเช่ารถมาเอง คุณก็ต้องจอดไว้ที่หมู่บ้านทาสนะครับแล้วก็นั่งรถไฟเข้าไปอยู่ดีนะครับหน้าหนาวมันอาจจะดูแห้งๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่เห็นไหม และเดี๋ยวเราจะได้เห็นมุมของภูเขาหิมะนะครับภูเขาน้ำแข็งนะวันนี้อากาศดีแน่นอนนะครับไม่เห็น Matterhorn ให้มันรู้ไปนะฮะเรามากันประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะครับรอบนี้ไม่เห็นให้มันรู้ไปครับ ถึงแล้วครับ Zermatt นะฮะและสิ่งที่เขามาดูคืออะไรคือเขา Matterhorn นั่นเองครับ ฮิตไม่ฮิตครับเนี่ยเห็นไหมมีทุกภาษาเลยรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับยินดีต้อนรับที่ผมบอกไว้ว่า Zermatt เนี่ยเขาเป็นเมือง Car Free Village ใช่ไหมครับถามว่าเวลากระเป๋ามาเนี่ยมันไปโรงแรมยังไงฮะถ้าเป็นโรงแรมดีๆหน่อยนะครับเขาก็จะมี มารับกระเป๋าให้ถึงสถานีเลยนะครับแท็กซี่เป็นรถไฟฟ้านะฮะ ก็รับกระเป๋าไปส่งที่โรงแรมเลยนะครับ
สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือเข้าโรงแรมครับไปล้างหน้าล้างตากันก่อนนะครับ เอาเป็นว่าไหนๆเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาคุณไปรีวิวโรงแรมกันหน่อยนะครับ ว่าโรงแรมของเราน่าพักขนาดไหนครับ นี่คือ Hotel Derby ครับไปดูกันเลย
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึง Zermatt แล้วนะครับ ตอนนี้กระเป๋าเรายังไม่มานะฮะแต่เราก็มาที่ห้องพักนะครับเขาเปิดห้องพักให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือชั้นสามครับ นี่คือชั้นสูงสุดนะฮะ ห้องพักเราชื่อว่า Hotel Derby นะครับ ซึ่งนี่ฮะ อาจจะไม่ใหญ่เท่าที่ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าที่ที่นี่เขาเป็นพื้นที่จำกัดนะครับ แต่ก็คล้ายๆเราอยู่ห้องใต้หลังคาเลยครับ นี่ฮะ เนี่ยครับลักษณะก็จะเป็น chalet ครับคล้ายๆกับ บ้านนะครับบ้านในของ Switzerland เขานะครับ นี่ฮะห้องน้ำก็สวยครับมีอ่างล้างหน้าสองอ่างนะครับ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับมีฮีเตอร์นะครับ อืมสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ครับรู้สึกถึงความเป็น Swisstainable ได้เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็มีรูปนี่นะครับทะเลสาบชไวเซอร์นะครับด้านหลังนะครับ บิ้วกันเข้าไปนะฮะบิ้วกันนะครับถ้ามานี่ไม่เห็นนี่มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียใจนะและนี่ก็คือห้องพักทั้งหมดนะครับของเรานะครับที่ Hotel Derby ครับที่ Zermatt ครับ และในที่สุดนะครับผมก็ได้เห็น Matterhorn แล้วนะฮะน้ำตาจะไหลเลยครับมาที่นี่ประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับบริเวณนี้ก็คือบริเวณ Kirchbrücke นะครับหรือว่าเป็นสะพานตรงโบสถ์ประจำเมืองนั่นเองครับ วิธีการมาง่ายๆครับจากสถานีเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าโชคดีเนี่ยคุณจะได้เห็น Matterhorn แบบเต็มๆแบบนี้แน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งมุมมองนะครับที่คุณจะได้เห็น Matterhorn ที่ Zermatt ได้ สวยที่สุดอีกหนึ่งมุมนะครับถ้าใครมาที่นี่อย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ Kirchbrücke ครับสวยงามมาก ทุกที่มีเรื่องราวครับ Zermatt ก็มีเรื่องราวเช่นเดียวกันนะครับนี่คือ Matterhorn Museum ครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่บอกเล่าเรื่องราวของ Zermatt ในยุคก่อนนะครับว่าก่อนที่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดังแบบนี้นะฮะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วเขามีนิทรรศการพิเศษด้วยนะครับกับกอนเนแกรตนะครับครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีเดี๋ยวไปดูข้างในพร้อมๆกันครับตามมา บ้านหลังแรกนะครับก็จะบ่งบอกเรื่องราวของ Zermatt นะครับตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก นะครับถึงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆครับภูมิประเทศนะครับต่างๆนะครับไกลๆนั่นก็คือ Matterhorn นะฮะนี่ก็คือเงินในสมัยก่อนนะครับ เงินในสมัยอาณาจักรโรมันนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของเกี่ยวกับการปีนเขา Matterhorn นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ คนแรกน่าจะเป็นคนนี้ฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คนที่ปีนเขา Matterhorn เยอะที่สุดนะครับสามร้อยเจ็ดสิบครั้งก็คือคนนี้ครับคุณลุงอูริชครับอูริชอินเดอร์บินันนะครับเกิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปในปี สองพันสี่ นะครับ นี่ก็เป็นรูปนะครับประมวลรูปของลุงอูริชครับผู้ที่พิชิตยอดเขา Matterhorn ได้เยอะที่สุดนะครับถึงสามร้อยเจ็ดสิบครั้งนะครับ ก็จะมีประวัตินะฮะของนักปีนเขาที่นี่เต็มไปหมดเลยครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ safety แบบนี้นะฮะ สมัยก่อนนะฮะก็จะใช้เชือกเกาะกับหินข้างหน้าแล้วก็ดันตัวขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับจนถึงยอดเขานั่นเองนะครับถ้าไม่มีท่านเหล่านี้นะครับเราก็อาจจะไม่มี เส้นทางนะครับให้เราได้เดินไปเที่ยวกันนะครับพิชิตยอดเขาก็จะได้ใบ certificate แบบนี้ครับ และนี่ก็คือมอนเตโรซานะครับโรงแรมแห่งแรกของ Zermatt นะครับซึ่งมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหกห้า แล้วล่ะครับแล้วก็อันเนี้ยได้รับความนิยมเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหกห้า เขาก็เลยรวบรวม community ต่างๆนะครับเพื่อสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เสร็จในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับไปดูกันว่าโรงแรมแห่งแรกเป็นยังไงนะครับก็จำลองมาเนี่ยครับ นะฮะ reception นะครับ วินสตันเชอร์ชิลครับเคยเคยมาที่นี่นะครับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษครับสมัย สงครามโลกครั้งที่สองนะครับวอลต์ดิสนีย์ก็เคยมาฮะเนี่ยวอลต์ดิสนีย์ก็ยังเคยมาเลยพูดให้พูดหน่อยวอลต์ดิสนีย์นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นจำลองห้องนอนครับแต่ไม่ได้ใช่ใช่ขนาดจริงนะ ห้องนอนก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อนนะครับกล้องกล้องถ่ายรูปครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยเรามาดูวิวแล้วนะครับเราก็ต้องถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นวิวัฒนาการของกล้องถ่ายรูปนะครับจนถึง ปัจจุบันกระบอกน้ำเห็นไหมตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย เลย มีทั้งแบบหนังนะครับแบบพลาสติกนะครับแบบแก้วแล้วก็อันนี้ปัจจุบัน คือ เขาใส่ใจเรื่องอาหารการกินนะครับ เพราะว่าชีสเนี่ยเป็นอาหารให้พลังงานสูงนะครับ อากาศหนาวๆเนี่ยก็ต้องต้องการพลังงานสูงนะครับ แล้วพลังงานที่ดีที่สุดก็คือน้ำตาลนะครับ ชีสก็มีน้ำตาลเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นที่ชั่งกิโลในสมัยก่อนครับ เพื่อที่จะได้ชีสออกมาตามสัดส่วนถ้าเป็นชนิดต่างๆนั่นเองนะฮะ และตรงนี้นะครับก็คือส่วนของช่างทำรองเท้านั่นเองครับนี่ครับ เขาจะให้ดูการจำลองการทำรองเท้านะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องวัดเท้าแต่ละคนนะครับ ดูซิว่าคนไหนใส่แบบไหนแล้วสบายครับ ใส่แล้วเหมาะกับการใช้งานยังไงครับ ส่วนใหญ่จะทำมาจากหนังทั้งนั้นนะครับ อืม อันนี้เป็นคุณอโลอิสนะครับเบอร์เกเนอร์นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าแปด นะครับ ถึง หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย Ducky Tea Bar สวรรค์ของคนรักชา และพบกันได้ที่ดองกี้มอลล์ทองหล่อ กลับเข้าสู่ The Bucket List ครับ เราอยู่กันที่ Matterhorn Museum ครับ เบรกนี้เราจะพาไปดูวิถีชีวิตนะครับของคนสวิสอย่างแท้จริงนะครับ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงในอดีตนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ
อันนี้คือ living area นะครับของอคนที่อยู่ที่สวิสนะครับเขาจะลักษณะบ้านเป็นแบบนี้ครับ จะติดเครื่องมือไว้บนผนังแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยต่างๆนะครับมาไว้เลื่อยไม้นะครับ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้านนอกนะครับ เจ้าแกะต่างๆนะครับ แล้วก็มีนี่ครับเข้ามาข้างในก็จะเป็นส่วนของที่ทำอาหารนะครับ ที่เห็นควันแบบนี้นะฮะเขาทำอาหารแล้วเขาเวลาควันขึ้นไปเนี่ยเขาจะเอาไส้กรอกแขวนไว้ข้างบนนะครับ เอาแล้วแล้วก็ลมควันนะครับ แล้วก็เอามากินนะครับ ลักษณะก็จะเป็นมีเขม่าวควันอย่างนี้นะครับ ของชาวบ้านในสมัยก่อน เขาเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงนานะครับโรงนาครับ เห็นไหมเขาจะเก็บเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไว้อย่างเงี้ยครับ เวลาเก็บอะไรมาได้เนี่ยเขาก็เอามาไว้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรในสมัยก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำอะไรเกี่ยวกับข้าวโพดสักอย่างครับเนี่ยเขามีรูปให้ดูนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตมานะครับ แล้วก็ทำเป็นฟ่อนออกมาอย่างนี้นะฮะใส่เข้าไปครับ ก็จะแยกเมล็ดนะครับ แล้วก็ตัว เอาเกรนออกมานะครับ แล้วก็เอาฟางทิ้งไปนะครับก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเขาครับ อ๋อ ก็จะให้ดูวิถีชีวิตของคนเกษตรกรในตอนนั้นนะครับ จริงๆเขาก็บ้านๆนะไม่ได้ต่างจากเราเลยฮะไม่เข้าใจว่าเขามีวิธีคิดยังไงทำให้ประเทศเขาพัฒนามาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ สภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ยังเหมือนเดิมฮะ ถือว่าน่าทึ่งมากๆนะครับสำหรับคนสวิสนะครับ นี่คือการแสดงการอยู่ร่วมกันกับสัตว์นะครับ สัตว์ต่างๆนะครับก็นำมาซึ่งผลผลิตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนมนะครับเครื่องนุ่มห่มต่างๆนะครับเขาก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมได้ดีมากๆนะครับอย่างเช่นพวกแกะพวกแพะพวกวัวนะครับก็จะได้ทำนมทำชีสนะครับพวกวัวต่างๆนะครับก็จะมาได้นมนะครับแล้วก็ได้เป็นเนื้อสัตว์นะครับเอาไว้บริโภคนะครับ นี่คือสิ่งที่ชาวสวิสเนี่ยเขาอยู่กับสัตว์ สิ่งแวดล้อมได้ดีนะครับ เครื่องมือต่างๆนี่เขาทำหมดเลยฮะเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นห้องนอนนะครับของของคนสวิสสมัยก่อน มีเตียงนะครับมีอันนี้เตียงเตียงเด็กนะครับ โอเคอันนี้กล่องเก็บของนะครับ มีเครื่องปั่นด้าย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ด้านหลังนี้ครับเป็นบ้านของนักบวชนะครับใน Zermatt นะครับดูซิว่าเขาจะมีความเป็นอยู่ยังไงครับเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ อืม ก็จะมีส่องกล้องดูดาวนะครับมีอ่านหนังสือพระคัมภีร์นะครับนะฮะ แล้วมีของสะสมต่างๆนะครับมีอันนี้เป็น เป็นตัวอย่างโบสถ์นะครับโบสถ์เล็กๆนะครับใน Zermatt นะครับเขาจำลองมาครึ่งเดียวเห็นไหม เก๋เหมือนกันนะฮะใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มากๆนะครับอันนี้ก็คือสิบสามรูปนะครับของเวียโดโรซาครับ ที่ผมเคยไปมาแล้วที่เยรูซาเล็มนะครับก็จะเป็นจุดต่างๆนะครับเขา อ้างอิงถึงจุดที่ตั้งแต่พระเยซูโดนตัดสินประหารชีวิตนะครับแล้วก็จุดที่พระเยซูล้มในจุดต่างๆในถนนเวียโดโรซานะครับในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ สิบสี่เหตุการณ์ครับโอเคครับสิบสี่เหตุการณ์ ห้องนี้ก็จะเป็นโบราณวัตถุนะครับที่ขุดค้นพบนะครับ ใน Zermatt นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ อันนี้เป็นมีดกับส้อมนะครับในปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับมีโครงกระดูกมนุษย์นะครับคาดว่าจะอยู่ในปี เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนอันนี้เป็นแทรงครับแทรงก็คือเป็นท่อนไม้ตั้งแต่ แปดพันห้าร้อย กว่าปีนะฮะน่าจะเป็นฟอสซิลแล้วล่ะแล้วก็อันนั้นก็เป็นเกือกม้าครับเกือกม้า แล้วตรงนี้ก็เป็นแร่ธาตุต่างๆที่พบได้ใน Zermatt นะฮะก็จะมีทั้งไอบาเรียนะครับมีหลายตัวเลยฮะเจเนซิสนะครับ หินชนิดต่างๆนะครับ คริสตัลนะครับมีหมดเลยนะครับ sapphire นะฮะควอตซ์นะครับ ส่วนเสานี้นะครับที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นนิทรรศการชั่วคราวนะครับ Gornergrat ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีนะครับ รถไฟ Gornergrat จะมีสื่อมัลติมีเดียครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องโชว์เป็น display เยอะๆครับเป็นเสาแบบนี้ก็พอแล้วนะฮะ นะครับดู ดูจากอันนี้ครับดูจาก garage นะครับดูจากโรงเก็บรถไฟเลยนะครับมันจะมีรูปจาก โรงเก็บรถไฟนะครับการทำอุโมงค์ต่างๆนะครับซูมนะฮะ เป็นพิพิธภัณฑ์ใหม่นะครับที่อยู่บนเขากอนาแกรดนะครับ แล้วก็มีหนังนะครับไปถ่ายทำที่นี่ด้วยนะฮะหลายๆเรื่องนะครับ นะครับก็จะมีวิดีโอให้ดูนะครับแต่ละช่วงนะครับ นะครับครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีกอนาแกรดนะฮะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ผมพามาดูกันนะครับของ พิพิธภัณฑ์ Matterhorn นั่นเองนะครับเราจะได้รับรู้ความเป็นมานะครับของ Zermatt นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปีนเขานะครับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรือว่าแร่ธาตุต่างๆที่มีที่นี่นะครับรวมถึงได้รู้ถึงประวัติรถไฟกอนาแกรดด้วยนะครับครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีด้วยนะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของ Zermatt นะครับว่าทำไมนะครับเมืองเล็กๆนะครับจึงกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกได้นะครับมาติดตามที่นี่ได้เลยครับ Matterhorn Museum นะครับเก็บไว้ใน Bucket List ได้เลย
สัปดาห์หน้านะครับมาพบกับภาคต่อของ Wonder Winter ใน Switzerland ครับผมจะพาคุณขึ้นรถไฟกอร์นาแกรดครับไปชมความงดงามของยอดเขา Matterhorn ในด้านของกอร์นาแกรดนะครับขอให้มีความสุขในการตามหา The Bucket List ของคุณนะครับ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กด สามสิบ สำหรับวันนี้มีความสุขมากๆไปแล้วสวัสดีครับ